สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ facebook.com/bigliveblog ครับวันนี้เราจะเป็นคลิปที่เรียกว่ามาแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าเราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของ iPhone 15 และก็ตัวของสิ่งที่เปิดตัวไปเมื่อวานนี้กับของ Apple นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปสหรัฐเราก็จะมีการภาพ insert จากตัวของที่ผมได้รับชมมานะครับ แล้วก็พยายามเอาวิดีโอของ Apple มาลงบ้างนะครับ เดี๋ยวรู้ว่าผมจะลงได้ขนาดไหน แต่ว่าสิ่งที่เราเล่าต่อไปนี้ คุณจะได้เจอกันกับ iPhone 15 แล้วก็ Apple Watch Series เช่นเดียวกันครับ สิ่งแรกนะครับ เราจะมาพูดถึง iPhone 15 Series ทั้งหมดนะครับ ว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างก็เริ่มจาก USB-C นะครับ ก็หลังจากใช้ Lightning มานานหลายสิบปี บนก็มาเรื่องถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วเป็นตัวของ USB Type C มาตรฐานก็คือถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นมาตรฐาน 2 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Pro และ Pro Max จะได้มาตรฐาน 3 ก็เรียกได้ว่าเร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าทั้งนี้สิ่งที่ Apple ไม่ได้บอกคือระบบชาร์จไฟว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้า USB-C ตัวนี้สามารถเสียบออกอุปกรณ์ได้ตั้งแต่ภาพเสียงและอื่นๆมากมายก็เรียกได้ว่าโอ้โหคือมันสร้างปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่สนใจตัว iPhone 15 Series ก็เรียกว่าแค่นี้ก็เด็ดแล้วสำหรับแค่การเปลี่ยนพอร์ตเท่านั้น และเรื่องต่อไปนั่นก็คือ กล้อง 48 ล้านพิกเซลตัวหลักนะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่รุ่นตัวธรรมดาตัวนี้นะครับ จนถึงรุ่น Pro ก็จะได้กล้องที่มีความละเอียดสูงเท่าเท่ากัน สิ่งที่ได้นั่นก็คือตัวของ Pixel Binning ทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดแสงนั้นก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Pro ครับ จึงต้องสรุปว่า เอ้ย ถ้าคุณคิดว่า iPhone อาจจะเก็บเรื่องของแสงไม่ดี อันนี้ก็ถือว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้น แต่ว่าเลนส์ตัวมุมกว้างยังคงเหมือนเดิม และรุ่นธรรมดาก็จะเพิ่มตัว 2x ขึ้นมานะครับ เพื่อสามารถทำให้ซูมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ปกตินั้นจะไม่มี และก็แน่นอนครับ ในเรื่องกล้องตัว Pro Max ที่เป็นเลนส์ telephoto จะมีการซูมได้สูงสุดถึง 5 เท่า ก็จะใช้เทคโนโลยีชื่อว่า Periscope Lens นั่นเองครับ โดยการใช้ครั้งนี้จะเท่ากับมุมมองมันกว้างถึง 120 องศาถือว่ากว้างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ในรุ่น Pro ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอในแบบ Spatial Audio หมายความว่าอะไร หมายความว่าวิดีโอนั้นเป็นแบบ 360 องศา สามารถที่จะดูผ่าน Apple Vision แล้วก็ให้ความสมจริงได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่พูดเรื่องชิปไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าชิปครั้งนี้นั้นก็เรียกว่าต่อให้เป็นรุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาก็ใช้ชิปที่มีชื่อว่า A16 Bionic นะครับ ก็จะเป็นชิปเดียวกับ iPhone 14 Pro และ 14 Pro Max ซึ่งที่จริงอ่ะไอชิปตัวนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่แรงพอตัวอยู่แล้วทำอะไรได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับจูนเข้ากับตัวกล้อง 48 ล้านพิกเซลได้อย่างดี จนทำให้ตัวของชิปตัวนี้ก็เรียกว่าดี แต่จะดีกว่านี้ เพราะว่ารุ่น Pro และ Pro Max จะได้ชิป A17 Pro ซึ่งมีการผลิตอยู่ที่ 3 นาโนเมตรเท่านั้น พอผลิตอยู่ที่ 3 นาโนเมตร ก็เลยทำให้ในเรื่องของการจัดการพลังงานนั้นทำได้ดีมากขึ้น แล้วก็เห็นเขาบอกว่าใส่ Ray Tracing มาให้ด้วย ซึ่งจะทำให้ในเรื่องของการประมวลผลกราฟิกนั้นนะก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาก็เลยไปโฆษณาบอกว่ามันสามารถเอามาเทียบกับ Handheld พวกอุปกรณ์ที่มาเล่นเกม อย่างเช่นพวก ตัว ROG นะครับ ROG ตัวเป็นอะไรนะครับได้เลย แต่ว่าไม่รู้จะเทียบได้จริงเปล่าอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอดูตอนช่วง Review ไม่รู้จะได้รุ่นนี้มา Review หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าชิปดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าความสามารถของมันก็เยอะขึ้น และแรมก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าถ้าแรมไม่เพิ่ม ประมวลผลพวกนี้น่าจะยาก เร็วขึ้นในรอบด้านนะครับ ก็นอกจากชิปที่เร็วแล้วนะครับ ระบบ Wireless Charge ก็ยังรองรับ Qi2 นะครับ ที่จะสามารถชาร์จไฟได้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับใช้กับ MagSafe เหมือนเดิม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าก็เปลี่ยนแปลงกันก็คือตัวของ Wi-Fi 6E คราวนี้รองรับ 6 GHz แล้วก็สามารถที่จะตอบสนองความเร็วในการเชื่อมต่อได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องสามารถปรับในส่วนของระบบตัวไมโครโฟนนะครับ ที่เป็นแบบ Voice Isolation ทำได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมกับ iOS 17 ที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงการทำงานอย่างดี และที่สำคัญครับ เนื่องจากมันเปลี่ยนติ่งด้านหน้าของหน้าจอทั้งหมดทำให้การที่จะเป็นติ่งรูปตัว U ก็เลยจะต้องอวสานในตัว iPhone 14 เป็น Dynamic Island ทั้งหมดอย่างที่เป็นข่าวมานั่นเอง ความแตกต่างที่หน้าจอก็คือเรื่องเดียวก็คือในเรื่องของตัว ProMotion ความเร็วในการขยับหน้าจอ ตัวรุ่น Pro ก็ยังคงได้ 120 ส่วนรุ่นธรรมดา 60 เท่าเดิมครับ ทีนี้ไปเรื่องของ iPhone หมดแล้วนะครับ เรามาเรื่องของ Apple Watch และ Apple Watch Ultra 2 กันนะครับ Apple Watch รุ่นใหม่คราวนี้เป็น Series 9 นะครับ ก็เรียกได้ว่าออกแบบยังคงมีหน้าตาเหลี่ยมเหมือนเดิม แล้วก็วัสดุนั้นรีไซเคิลแบบเต็มพิกัดจนทำให้เรียกได้ว่ามีการผลิตแบบเรียกว่า zero carbon ไปเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นของเขานะครับนั่นก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็การใช้ชิป S9 ทำให้ในเรื่องของการประมวลผล นั่นถือว่าทำได้ดีมากขึ้น แต่สิ่งที่ผมชอบคือใส่อยู่อะเนี่ยแค่ทำเงี้ยเนี่ยสามารถที่จะสั่งงานได้แล้วนะครับ โดยที่มันจะไปจับทางเส้นเลือดทางการเคลื่อนไหว แล้วก็ทำงานร่วมกับ gyroscope แล้วก็ accelerometer นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าคิดว่ารุ่นนั้นเริ่มต้นที่ 15,900 บาทในประเทศไทยนะครับ และตัวรุ่น Ultra ที่จัดเต็มกว่านั้นก็จะมีราคาที่สูงขึ้น แต่ว่าความสามารถก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ยกเว้นว่า body เปลี่ยนเป็นไทเทเนียมเน้นความลุยเต็มพิกัด แล้วก็อื่นๆมากมายที่จัดเต็มในราคาที่อยู่เท่าเดิมคือ 31,900 บาทนั่นเองครับ ทั้งนี้ราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ผมได้แปะไว้ทางข้างล่างนี้แล้วนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 31,000 เอ้ย32,900 บาทถ้วนนะครับสำหรับ iPhone 15 37,900 บาทสำหรับ iPhone 15 Plus 41,900 บาทสำหรับ iPhone 15 Pro และ 48,900 บาทสำหรับ iPhone 15 Pro Max ทุกคนก็คงงงว่าทำไม iPhone 15 Pro Max ถึงกระโดดมาขนาดนั้น ความตอบคือมันมีแค่ 256 512 และ1 เทราไบต์เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันเลยกระโดดขึ้นมาอย่างค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของราคา แต่ถ้าวิเคราะห์กันดีๆแล้ว ราคาไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มองหา iPhone 15 อยู่นะครับ ก็เรียกว่าสามารถซื้อในราคา iPhone 14 เดิมได้ แต่ว่าถ้าอยากได้ถูกกว่านี้อาจจะต้องดูว่าโอเปอเรเตอร์นั้นนะให้ข้อเสนออย่างไรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับอันนี้ก็เป็นการพูดสรุปผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็สั้นจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะฮะสำหรับตัวคลิปนี้ หวังว่าคงจะตัดสินใจกันได้ว่า iPhone 15 คือคำตอบของคุณหรือเปล่า Apple Watch Series 9 ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพื่อจะไปจับจองกันในตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ ก็คือไปจองกันก่อน และคาดว่าจำหน่ายเนี่ยก็คือ 22 กันยายนนี้กำหนดการอาจจะมีการขยับได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทาง Apple ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวไหนนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ